คุยเรื่องดัง ฟังเรื่องเด่น รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจใน กอบข่าวเช้าวันศุกร์ โดยปิยพงษ์เคนทวาย และ อาทิตยาปักกทานัง ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังฮะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กรอบข่าวเช้าวันศุกร์เราพบกันที่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับคลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตเราเจอกัน สี่นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ห้านาฬิกานั่นเองนะครับเช่นเคยฮะผมปิยพงษ์ เคนวายพร้อมด้วยคุณอาทิตยาปักกทานังครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะสวัสดีค่ะเบียร์พงษ์
เจอกันในวันศุกร์แบบนี้แล้วนะฮะถ้าดูจากตัวเลขวันที่แล้วเนี่ย
ใช่แล้ว ทำไมคะ ค่ะ
หลายท่านบอกว่าขอข้ามปีเลยได้ไหม เพราะกระจิตกระใจเองเนี่ย
อืม
ไม่อยากจะ
ข้ามปีเหรอหลังจากที่เจ็บช้ำจากเมื่อวานนี้แล้วยังไง
ข้ามปีไปเลยนะ เออไม่แน่ใจอย่างไรนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นช่วงอีกสองสัปดาห์ที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่านะ อืม เขาบอกเป็นเดือนที่เสียเสียสตางค์เยอะนะ
อืมก็ต้องไปเฉลิมฉลองนะ
ใช่ค่ะ
ก็มีกิจกรรมในหน่วยงานในออฟฟิศ
อืมกิจกรรมนะ
นะในบริษัทนะครับมีจับฉลงฉลากมีเฉลิมฉลองกัน
โอ้ เยอะแยะนะคะเดือนนี้เองเนี่ยในส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยก็มีหลากหลายงานนะเปียพงษ์
เออ ครับ
ทั้งงานเฉลิมฉลองงานแต่งงานนะคะงานที่ออฟฟิศที่เราจะมีจัดขึ้น
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีงานพบปะเพื่อนฝูงด้วย
อืม
อ่าต้องเรียกว่าในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยนะพอมันช่วงเดือนนี้เนี่ยก็แบบเหมือนกับเป็นช่วงเวลาเนาะที่เขาได้เปิดให้มีการ
ครับ
พบปะกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเออปีใหม่ที่เราจะถึงนี้ดินะคะก็มีการพูดถึงว่าปีใหม่นี้เนี่ยเราจะยังมีเรื่องของมาตรการการจัดงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ
อืม
ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็มีการออกมายืนยันว่าสามารถที่จะจัดงานได้ตามปกตินะคะ
แต่ว่ามีกำหนดวันใช่ไหมฮะว่าจะกำหนดวันได้แค่ไหนอย่างไรได้บ้างรวมไปถึงเรื่องของอ่ากระทรวงแรงงานนะครับที่จะมีการออกระเบียบ
มีกำหนดวัน อืม
เพิ่มอัตราและก็ระยะเวลาการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับลูกจ้าง
อืม
หลังจากมีการ สถานโรงงานหรือบริษัทเนี่ยปิดกิจการไปจากโควิด
อืมเราจะเห็น ล่าสุดเนี่ยมีบริษัทประกันภัยที่อยู่ดีก็ปิดตัวลงนะอย่าพงษ์คนทำงานงงเลยค่ะแต่งตัวอย่างสวยงามมาทำงาน
ครับ อืม ครับ
ปิดค่ะ
ก็มี
อืม
ทำงานด้วยภาวะความเสี่ยงพอสมควร
อ่าใช่แล้วอ้าวก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้นนะเรามากันที่เรื่องของมาตรการสาธารณสุขแล้วก็สถานการณ์ของโอไมครอนในประเทศไทยกันก่อนค่ะ
เริ่มกันที่เรื่องราวนี้กันนะฮะนายท่านอนุทินเองเนี่ยนะฮะในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขเองก็ชี้แจงนะครับว่าไทยเนี่ยมีการเจอตัวโอไมครอนเพิ่มขึ้น เพราะไม่ได้ปิดประเทศนะฮะ
อืม
ก็แน่นอนเพราะเป็นมาตรการในการเปิดรับนักท่องเที่ยวก็แน่นอนมันก็จะมี ทิศทางความเป็นไปได้ในการที่จะพบผู้ติดเชื้อพอสมควรแต่ก็ยืนยันนะฮะยังมีมาตรการในการคัดกรอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเข้าเมืองอย่างเข้มงวด ส่วนเรื่องของปีใหม่เองเนี่ยนะฮะ
อืม
จะจัดงานได้อย่างไรเบื้องต้นเนี่ยถ้าผู้ร่วมงานเกิน หนึ่งพัน คนจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนที่จะเข้างานนะฮะ ในส่วนของกรณีการที่จับได้หมายความว่าระบบตรวจสอบการทำงานคนที่มาด้วยโอไมครอนถูกกักตัวนำไปรักษาซึ่งรักษาคนต่างชาติได้เพราะคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการซื้อประกันสุขภาพวงเงินกว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณล้านกว่าบาทต่อคน
โอ้นะคะ
ส่วนไทยเองก็ไม่ได้เสียประโยชน์อย่างไรนะฮะ สำหรับคนไทยที่เข้ามามีสิทธิ์รักษาพยาบาลตามหลักประกันสุขภาพซึ่งก็ต้องยอมรับกติกาในแบบนี้ก็เชื่อว่าวัคซีนที่ประเทศไทยฉีดให้สามารถป้องกันโอไมครอนได้ ความรุนแรงของเจ้าโอไมครอนเองตอนนี้ก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่รุนแรงไปมากกว่าสายพันธุ์อื่นที่ประสบมาอย่างเดลต้าอัลฟายังมีความรุนแรงใกล้เคียงกัน
อืม นะคะ
ในมุมของกรมควบคุมโรคเองตอนนี้ครับก็มีการเร่งรณรงค์ให้ประชาชนมารับเข็มสามก็ขอยืนยันว่าเข็มสามที่ประชาชนไทยเนี่ยจะได้รับเนี่ยมีวัคซีนเนี่ยนะครับสามารถมารับได้ตามกำหนดอย่างเช่นคนที่ได้ซีโนแวคสองเข็มแอสตราสองเข็มซึ่งเป็นการจับคู่
อืม
จนถึงเมื่อ
กันยายน
กันยายนสามารถมารับเข็มสามได้เลย
ค่ะ
ซึ่งซีโนแวคสองเข็มมา boost ด้วยแอสตรานะครับ
อา
หากเป็นแอสตราสองเข็ม boost ต่อด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
อา
ทุกอย่างมีกระบวนการขอให้ทำตามโดยพื้นที่กรุงเทพประสานไปที่กรุงเทพนะฮะเพื่อให้ประสานแจ้งประชาชนมารับเข็มสามเพราะมีข้อมูลอยู่แล้วฉีดที่ไหนไปรับที่นั่น
อืม ค่ะ
กรมควบคุมโรคจะกระจายวัคซีนออกไปให้เร็วที่สุดนะฮะ
อืมนะ ตอนนี้เริ่มมีคนที่แบบว่าถามคำถามกันเยอะแยะแล้วนะ รอบตัวปิยพงษ์
อ่าในในในที่ออฟฟิศเองก็คุยกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะจองได้หรือเปล่าจะจองเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ อืม จองได้ประมาณมกราคมนะ ถ้าเป็นที่ออฟฟิศเรานั่นเอง
เพราะเราเนี่ยเป็นเป็นรุ่นของวันที่สิบกันยายน
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะข้ามไปวันหลังวัน
ประมาณนั้น
ประมาณนู่นแหละประมาณ
อา
อ่ามกรานะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะก็มีข้อคำถามนะคะ ช่วง สอง สัปดาห์นะ ก่อนสิ้นปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเขาคาดกันว่าจะมีประชาชนเนี่ยร่วมกิจกรรมปีใหม่มากขึ้นนะคะคุณอนุทินบอกว่าประชาชนเองก็ต้องมีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ส่วนบุคคล อย่างการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดอย่างที่เราเรียกว่าครอบจักรวาลนะคะ ในการเข้าร่วมทุกกิจกรรมนะคะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือด้วย ถ้ากิจกรรมไหนมีการรวมตัวกันไม่เกิน หนึ่งพัน คน ก็ขอให้แสดงใบรับรองการฉีดวัคซีนอย่างน้อย สอง โดส อันนี้ สอง โดสนะ
ครับ
อันนี้เป็นคำพูดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นกิจกรรมที่รวมคนมากกว่า หนึ่งพัน คน ก็ต้องทำตามมาตรการโควิด Free Setting ก็คือข้อแรกค่ะ ตรวจหาเชื้อด้วยวิธีการ เอ ที เค ก่อนเข้างานนะคะ สอง ค่ะ แสดงรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ส่วนการดื่มแอลกอฮอล์นั้นนะคะ ย้ำอย่างนี้นะคะ อนุญาตให้ดื่มได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สิ้นปีวันเดียวจนถึงเวลาตีหนึ่งของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ เพียงวันเดียวไม่ใช่ว่าทุกวันสามารถทำได้นะคะ และขอความร่วมมือประชาชนเฉลิมฉลองด้วยความตระหนักรู้ด้วยค่ะ
อ่าแน่นอนว่าพอดื่มไปแล้วเนี่ยก็ต้องประคับประคองสติ
อืม ต้องมีสตินะ
ตัวเองด้วยอืมเพราะบางทีเนี่ยบางคนว่าโอ้โหหนึ่งวันขอแบบจัดหนักเลย
อืม จัดหนักรวมกลุ่มกันเยอะเลยนะ
เพราะว่าต้องไปเจอเจอเพื่อนๆเจอสมาชิกอะไรเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิเบียพงษ์
ขอจัดหนักเองอะไรเงี้ยก็ฝากเรื่องของการประคับประคองสติด้วยเช่นเดียวกัน
อ่าย้ำไปนะฮะ
ไปดูเรื่องของการอีกธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะฮะเพราะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยแม้จะมีการเปิดผ่อนคลายหลายมาตรการแต่กลุ่มธุรกิจกลางคืนนักร้องนักดนตรีกลุ่มนี้เองเนี่ยมีประสบปัญหาพอสมควรถ้าเรามองจริงๆไม่ใช่แค่สองกลุ่มนี้นะฮะยังมีอีกหลายธุรกิจที่อยู่ในภาคกลางคืนประกันสังคมเองก็ขานรับนะฮะบอกว่าพร้อมจ่ายเงินเยียวยากลุ่มคนกลางคืน
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
อืม
หลังครม.มีมติเห็นชอบนะครับ
จ่าย ยี่สิบเก้า เลยทีเดียวนะคะ บางคนก็ยังคงบ่นอยู่นะ คุณปิยพงษ์ว่า โอ้โห ยี่สิบเก้า เลยเหรอนะคะ เรื่องราวนี้ค่ะ คุณบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธนะคะ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม พร้อมด้วยคุณสุดาชื่นบาน อุปนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย คุณฝอยทองเชิญยิ้ม นายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย คุณณัชชานาโค เลขาชมรมศิลปินและบันเทิง ผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมนะคะ ร่วมแถลงข่าวมาตรการเยียวยาประกันสังคมมาตรา สี่สิบ อาชีพอิสระคนกลางคืนนะคะ ซึ่งมีการแถลงการที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่นนทบุรี คุณบุญสงฆ์นะคะ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็พูดถึงมาตรการเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ประกอบอาชีพนักร้องนักดนตรีในช่วงกลางคืน บอกว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เนี่ยทางด้านของคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ค่ะ เริ่มจ่ายเงินเยียวยา ยี่สิ สิบเก้า ธันวาคมคนละ ห้าพัน บาท หนึ่งเดือนก่อนนะคะ ผ่านบัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์ค่ะ
ในกลุ่มที่จะได้รับเยียวยานี้นะฮะจะต้องเป็นสัญชาติไทยมีประกันนะฮะ
อืม
ประกันสังคมเนี่ยคุณผู้ฟัง
ค่ะ
มาตราสามสาม สามเก้าและก็สี่สิบที่ทำงานในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระทำงานในธุรกิจบันเทิงที่ได้รับผลกระทบก็จะรับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
อืม
อย่างที่บอกไปฮะว่าเรื่องของการจ่ายเงิน ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เบื้องต้นก็จะรับไปก่อน สองหมื่น คน แล้วก็จะเร่งรัดให้ครบอีกประมาณ แปดหมื่น คนรวมเป็นแสนคนที่จะได้ลงทะเบียนไว้กับสมาคมคาดว่าการโอนเงินเนี่ยจะแล้วเสร็จไม่เกินไม่เกินเดือนมีนาคม
อืม
จึงขอให้นักดนตรีติดต่อกับสมาคมเพื่อที่จะรับรองเยียวยาต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในความเห็นของคุณสุดาชื่นบานนะคะ อุปนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ระบุว่าผู้ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพนักดนตรีหรือธุรกิจบันเทิงที่อยู่ภายในร้าน หรือมีกิจการที่นายจ้างนำเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ และได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่จะเป็นผู้เซ็นรับรองว่าเป็นนักดนตรีจริงๆตอนนี้เนี่ยมีสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งแสน คนนะคะ แล้วก็ยังมีศิลปะการแสดงอื่นๆด้วย อย่างเช่นลิเกหรือว่าตลกเนี่ยก็สามารถขอรับรองเพื่อรับเงินเยียวยาได้เช่นเดียวกันนะคะ การเยียวยารอบสองก็คือกลุ่มผู้ประกันตนรายใหม่ที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิง และได้รับผลกระทบก็ต้องสมัครแล้วก็ชำระเงินเป็นผู้ประกันตน ภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยหรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกรมธุรกิจการค้า ต้องมีการรับรองคนกลุ่มนี้เนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือพูดง่ายว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ต้องรีบสมัครก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคม ปีหน้านะคะ แล้วก็ส่งเรื่องให้รับรองก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีหน้านะคะ จ่ายเงินเยียวยาค่ะ ไม่เกินวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับการเยียวยาในรอบที่สาม ทั้งหมดก็จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ในการลงทะเบียนของผู้ประกันตนในกลุ่มมาตรา สี่สิบ มาตรา สี่สิบ ผู้ฟังมี ห้า ช่องทางแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ช่องทางที่ หนึ่ง ไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคม เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช มาที่เมนูขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ
อืม
ช่องทางที่สองคือสายด่วนเลยฮะโทรไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก หนึ่งห้าศูนย์หก กระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงแรงงานเพียพงษ์
เออขอไปขอกระทรวงแรงงานขออภัย
<laughs> นะคะ ค่ะ
มาตราสามช่องทางที่สามคือไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะธกสแล้วก็บิ๊กซีอันนี้อาจจะสะดวกหน่อย
อืม แจ้งเลยค่ะ
นะฮะ สี่คือสมัครที่ประกันสังคมกรุงเทพพื้นที่จังหวัดและก็สาขา ถ้าใครสะดวกแบบไม่ชัวร์ไม่แน่ใจกลัวเอกสารไม่ถึงไปที่ประกันสังคมกันเลย
ค่ะ อืม ไปได้เลยค่ะ
ห้าก็คือผ่านทางเครือข่ายประกันสังคมเขาก็จะมี service นะฮะ
ค่ะ
อ่า One Stop Service เป็นเครือข่ายของเขาก็ไปติดต่อได้อีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่ประชุมชี้แจงเกี่ยวกับอย่างนี้ฮะเรื่องของการจัดส่งเงินเยียวยาในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยรอบแรกจะจ่ายเงิน
อืม
ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เพื่อให้ทันของขวัญปีใหม่ สองหมื่น คน
ห้าพัน บาท
อ่าส่วนคนที่ตกหล่นรายชื่อไม่ครบอาจจะยังไม่ได้สมัครหรือยังไม่รับรองมานะครับก็ให้สมัครภายใน
อืม
สิบสี่ มกราคมสมาคมก็จะรับรองภายใน ยี่สิบแปด และจะรับเงินเยียวยารอบสองรอบสามตามที่รับรองมาด้วยย้ำว่าจะขยายให้ถึง ยี่สิบแปด มกราคมนี้เท่านั้น
อืมนะคะ
ไปลงทะเบียนรักษาสิทธิ์ของเราคุณผู้ฟัง
เช็คตัวเอง บางคนบอกว่าเราอยู่ สามสิบสาม สามสิบเก้า
อืม
มาตรา
ครับ
ก็ต้องย้ายไปที่มาตรา สี่สิบ
อืม
เพื่อให้สมาคมรับรองนะคะ ไปอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ไปกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณผู้ฟังคะ เตรียมเสนอของงบประมาณเพิ่มนะคะ จัดหนักเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่นะคะ คาดว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องราวนี้นะฮะรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่าแนวโน้มการท่องเที่ยวในในปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทิศทางค่อนข้างดีขึ้นนะครับและปีหน้าหากมีการผ่อนปรนเปิดชายแดนให้นักท่องเที่ยวจากเพื่อนบ้านสี่ประเทศรวมถึงจีน
อืม
เปิดให้คนเดินทางออกนอกประเทศได้แน่นอนว่ามันก็จะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวในบ้านเราล่าสุดมีการปรับเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีหน้าเป็น แปดถึงสิบห้า ล้านคน
อืมค่ะ
คาดว่าจะสร้างรายได้กว่า หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทส่วนปีถัดไปนะฮะอีกหนึ่งปีคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านคน
อืมเยอะนะ
แน่นอนว่าในโครงการที่ทำอย่างต่อเนื่องปีนี้มาเป็นเฟสสี่แล้วนะฮะเราเที่ยวด้วยกันการเปิดประเทศในช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้มีขั้นตอนที่นักท่องเที่ยวต้องดำเนินการมากขึ้นคือก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาแพลตฟอร์มข้อมูลกลางทั้งการเดินทางเข้าประเทศเชื่อมโยงข้อมูลและก็แอปพลิเคชันที่จำเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวในบ้านเราเอาไว้ด้วย
อืม ค่ะ
แพลตฟอร์มนี้จะดำเนินการอยู่บนเว็บไซต์ Entry Thailand
อา เขามีอะไรมั่งคุณ
มีไทยชนะไทยพลัสนะฮะหรือหมอชนะ
อืม
ซื้อประกันโควิดหาข้อมูลท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆระบบอาสาสมัครการท่องเที่ยวรวมไปถึงการขอวีซ่าออนไลน์การขอคืน แวต
อืม ค่ะ
ขอคืนภาษีนั่นเองนะฮะถือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เดินทางเข้ามาในประเทศจนถึงเดินทางกลับนั่นเองฮะ
ค่ะ อา นะคะ Entry อ่า Entry Thailand นะคะ ส่วนการท่องเที่ยวในประเทศนะคะ ก็เตรียมคืนงบประมาณที่เหลือจากโครงการทัวร์เที่ยวไทยเกือบ ห้าพัน ล้านบาทนะ กับรัฐบาลนะคะ หลังไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร เพราะว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวในประเทศที่เข้าร่วมโครงการเพียงแค่ หกพันหกร้อยสามสิบห้า คน เดินทางท่องเที่ยวจบแล้ว หก พันสองร้อยแปดสิบเก้า คน ข้อมูลวันที่ สิบสี่ ธันวาคม คิดเป็นเงินรัฐบาลสนับสนุนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็เตรียมหารือกับทางสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมหรือว่าสสช.ว่าถ้าหากว่าคืนเงินนี้ไปเนี่ยกรณีสิ้นสุดโครงการใช้เงินมกราคมนี้แล้วนำเงินจำนวนนี้มาดำเนินโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ต่อซึ่งจากเดิมนะคะจะมีการขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีจำนวน สอง ล้านห้องหรือสิทธิ์นะคะด้วยวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาททั้งนี้นะคะถ้าหากว่าคืนเงินทัวร์เที่ยวไทยอีกเกือบ ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยก็จะทำให้จำนวนห้องในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่เพิ่มเป็น สองจุดแปด ถึง สาม ล้านห้องหรือสิทธิ์แล้วก็คาดว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าจะโยกเงินนะคะจำนวนนี้เข้าไปเพิ่มในโครงการของเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่เพราะว่าค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากกว่านั่นเองค่ะ
อ่ะก็เหมือนดึงเงินคนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมออกมาใช้จ่ายนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นของอ่ากระทรวงแรงงาน
อันนี้น่าสนใจนะคะ
ที่มีการพัฒนาปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบต่างๆตอนนี้เขามีการออกระเบียบใหม่นะฮะในการเพิ่มอัตราและก็ระยะเวลาการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่ลูกจ้างหลังสถานประกอบกิจการปิดดำเนินการเนื่องมาจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะฮะ
อืมใช่ละค่ะที่มาที่ไปนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นก็พูดถึงกรณีของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเหตุให้สถานประกอบกิจการนะคะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงค่ะนายจ้างบางส่วนไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้แล้วก็มีการจ่ายค่าจ้างหรือว่าค่าตอบแทนทำงานให้กับลูกจ้างไม่ถูกต้องนะคะเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนดปัญหาดังกล่าวนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็มอบหมายให้กระทรวงแรงงานเนี่ยหามาตรการนะช่วยเหลือเยียวยาลูกจ้างกลุ่มนี้ให้ได้รับเงินสงเคราะห์บรรเทาความเดือดร้อนในอัตราที่เหมาะสมนะคะโดยตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะส่งผลกระทบรุนแรงกับสถานประกอบกิจการในวงกว้างนะคะทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งดูแลกระทรวงแรงงานก็เลยมีการสั่งการกระทรวงแรงงานให้มอบให้คณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนำมาพิจารณานะคะตอนนี้ค่ะมีมติค่ะเห็นชอบแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์อัตราเงินที่จะจ่ายและระยะเวลาการจ่ายกรณีการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
มาดูสาระสำคัญในการปรับในคราวนี้กันสักนิดนึงนะฮะเขามีอยู่สองข้อด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องของการเลิกจ้างนะครับโดยไม่จ่ายเงินค่าชดเชย
อืม ไม่จ่ายนะคะ
ให้ปรับเงินสงเคราะห์จากอัตราเดิมคือจากสามสิบเท่าเป็นหกสิบเท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่ครบสามปีนะฮะ จากห้าสิบเท่าเป็นแปดสิบเท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันสามปีแต่ไม่ครบสิบปี
ค่ะ
และจากเจ็ดสิบเท่าเป็นร้อยเท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบสิบปีนะครับก็มีการปรับเพิ่มสัดส่วนในการจ่ายค่าสงเคราะห์
อืม คือไปเพิ่มในส่วนของ
นะ
ต้องเรียกว่าเป็นเงินสงเคราะห์ที่ไม่ถ้าเกิดไม่จ่ายชดเชยก็ต้องจ่ายปรับตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นอืมนะคะ
อืมเป็นเงินก้อนให้เขานั่นเองนะครับส่วนกรณีเงินอื่นจากค่าชดเชยให้ปรับเงินสงเคราะห์จากอัตราเดิมคือหกสิบเท่าเป็นร้อยเท่าของอัตราขั้นค่าจ้างขั้นต่ำ
ค่ะ
ระเบียบนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วนะฮะเมื่อสิบห้าธันวาคมแล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วนะครับณวันนี้ บังคับ
ได้เลย
บังคับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ลูกจ้างที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจากสาเหตุนายจ้างประสบปัญหาทางการเงินเพราะโรคโควิด ก็ขอรับเงินสงเคราะห์เพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดและก็สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพและก็พื้นที่ หนึ่งถึงสิบ ได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะโดยทางด้านของปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะคะคุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะคะก็พูดถึงระเบียบคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์อัตราเงินที่จะจ่ายและระยะเวลาการจ่ายกรณีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเป็นระเบียบที่กำหนดเป็นการเฉพาะในกรณีของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะลูกจ้างที่ถูกนายจ้างเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยหรือว่าเงินอื่นนอกจากค่าชดเชยค่ะทั้งค่าจ้างค่าล่วงเวลาค่าทำงานวันหยุดค่าล่วงเวลาวันหยุดเพราะว่านายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้นะคะและพนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยหรือว่าเงินอื่นตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปสามารถมายื่นเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะเบื้องต้นค่ะมีการกำหนดกรอบระยะเวลาเอาไว้นะคะก็คือหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะหากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังมีผลกระทบรุนแรงต่อการประกอบกิจการของสถานประกอบกิจการคณะกรรมการก็จะมีการพิจารณาขยายระยะเวลาของการบังคับใช้ระเบียบนี้ต่อไปค่ะ
อืมนะฮะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งก็ต้องศึกษากันไว้นะฮะเป็นสิทธิ์ที่พึงจะได้
ใช่ค่ะ บางท่านไม่ทราบจริงๆเดี๋ยวพงเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องศึกษาจริงๆต้องสังเกตจริงๆ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือเริ่มต้นหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะที่คุณสามารถจะไปติดต่อเพื่อเรียกค่าชดเชยได้นะคะ
อืมอ่ะ มาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมในช่วงนี้กันหน่อยหลายกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆเองเนี่ยก็พยายามที่จะ
อืม
จัดให้ต่อเนื่องเพราะหนึ่งคือเป็นยุทธศาสตร์เป็นเป้าหมายเพราะปีที่ผ่านมาเองเนี่ยโอ้โหแทบจะ
ใช่ค่ะ ซบเซาเนาะ
ไม่ได้จัดอะไรเลยนะฮะ
ไม่ได้จัดเลยค่ะ
แล้วผู้ที่เป็นอ่าเป็นเหมือนเป็นคนที่ติดตามนะฮะรักงานที่อยากจะไปผ่อนคลายต่างๆเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ไป
นั่นน่ะสิ
งานวิทยาศาสตร์อีกสักนิดนึงนะฮะในกลุ่มของทางอพวชเองเนี่ยเราทราบกันนี้อพวชเองเนี่ยเขามี เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวม
อืม
เรื่องราวเทคโนโลยี
วิทยาศาสตร์ความก้าวหน้า
วิทยาศาสตร์ทุกอย่างเอาไว้ตั้งแต่ถ้าไปคลองห้าเนี่ยไปดูป้าลูซี่
โอ้ย เมื่อก่อนเนี้ยมีที่คลองห้าที่เดียวเนาะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวนี้เรา เรามีใน ในภูมิภาคด้วย แล้วก็มีในส่วนของในกรุงเทพมหานครที่จามจุรี แล้วก็ที่เดอะสตรีทด้วย ล่าสุดนี้ค่ะ
ครับ
มีสองงานด้วยกันมาแนะนำกันค่ะ
งานแรกนะฮะวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยตรงกับวันศุกร์วันเสาร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่งานเนี่ยเขาจะจัดในช่วงเย็นคุณผู้ฟัง ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มไปกันที่อพวชคลองห้าตรงปทุมธานีกันเลยนะฮะที่เราทราบกันนี่คือตึกตึกลูกเต๋า
อืม โอ้โหนะ ใช่ค่ะ
เขาจะจัดงานนี้ฮะ Museum Night ปกติเราจะไปช่วงเช้าแล้วหยุดจันทร์อังคารถ้าจำไม่ผิด
อืม มันจะไม่ไนท์นะ <laughs> ไปเช้าใช่ไหม
เออปกติมันจะเป็นเช้าแต่ตอนนี้คือเขาจะปรับโหมดใหม่
ใช่ค่ะ อืม จัดกลางคืน
มาจากกลางคืนฮะแต่ว่าธีมของเขาเองเนี่ยจะเชิญชวนแต่งชุดไทยย้อนรอยทุ่งรังสิต
อุ้ย น่าไปนะ
ไปดูห้องหุ่นนักวิทยาศาสตร์เปิดฟ้าชมจันทร์มองดาวน่าจะมีอุปกรณ์ในการที่จะพาศึกษาดวงดาวต่างๆกันด้วยนะฮะสองวันนี้เชิญชวนด้วยนะครับ
น่าสนใจค่ะ ใช่ค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะ ไปกันที่ชั้นห้า ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดากรุงเทพมหานคร ใกล้กับที่ออฟฟิศของเราเลยเปียพงษ์นะคะ
อืม
งานนี้ค่ะจัดขึ้นนะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะ ในเวลา หกโมงเย็นถึง สามทุ่มนะคะ จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช ชั้นห้า เดอะสตรีทรัชดานะคะ ชื่องานว่า Science Behind Sound นะคะ นิทรรศการเสียงและกิจกรรมที่จะพาคุณรู้จักเสียงให้มากขึ้นนะคะงานนี้ค่ะต้องบอกว่ากิจกรรมนะคะของ Museum Night นะคะ เด็กนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุเข้าฟรี ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกลางวันก็ให้ให้กิจกรรมปกตินะคะ แต่ว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือช่วง อ่า หกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ ก็จะมีเรื่องของกิจกรรมอย่างที่เราบอกเนี่ยนะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเสียงนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะหน้าแฟนเพจนะคะของทางด้าน อ่า อพวช นะคะ แล้วก็ อ่า ศูนย์การค้า เดอะสตรีท รัชดานะคะ สำหรับงานนี้นั่นเองค่ะ
อ่าก็ฝากเชิญชวนทั้งสองงานในช่วงนี้นะครับก่อนที่ต้องบอกว่าอีก สัปดาห์ถัดไปเนี่ย
อืม
มันก็เป็นสัปดาห์ของวันคริสต์มาส
คริสต์มาสเนาะ
เออนะฮะ
<laughs> ไก่งวงนะ
และอีกถัดไป
บางคนบอกไก่งวง
และถัดไปอีกมันก็เป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บางคนบอกว่าเตรียมแผนจะเดินทางออกต่างจังหวัดด้วย
อืม ปีนี้จัดเร็วเบียพงษ์รัฐบาลจัด
อ่า
ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
ถึงสามสิบเอ็ด
อ่าส่วนใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเดี๋ยวเราจะรวบรวมเส้นทางอ่าการยกเว้นค่าผ่านทางเป็นอย่างไรนะมีเส้นทางไหนตั้งแต่วันไหนกันบ้างบางคนจะได้วางแผนถูกรวมไปถึงแม้บางเส้นทางเนี่ยจะมีการปรับขึ้นค่าทางด่วนก็ตาม
ยกเว้นอยู่แล้วนะ อืม โอ้ยปีหน้าใช่ไหมคะเริ่มปรับแล้วนะคะ
ใช่ฮะ
บางพื้นที่เนี่ย เส้นบ้านดิฉันนะ บางนาเปียพง ห้าสิบบาท
ครับ
ขึ้นเป็น หกสิบห้า บาท
อืม
ค่อนข้างที่จะสูงนะ <laughs> เอาจริง
ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนข้อตกลงแต่ก็มาในช่วงที่จังหวะของ
ๆอ่า ความ
ของ
ความเดือดร้อนผลกระทบ
สถานการณ์ ของประชาชนในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อืมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะกับรายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเราได้ใหม่นะคะทุกวันศุกร์นะคะเจอกันศุกร์หน้าเวลาเดิมแบบนี้นะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีคุณภาพชีวิตค่ะวันนี้ดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณเปียพงษ์เขตวายลาไปก่อนเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะวันศุกร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ